สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวลเลย์ล่าสุดก็มีเรื่องราวดีๆ ที่เห็นแล้วดีต่อใจจริงๆครับ สิ่งนี้เหมือนฝันจริงๆ แต่ก็คือเรื่องจริงความจริงที่เกิดขึ้น หลังจากที่หนุ่มไทยคว้าแชมป์ เอ วี ซี สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดทางเพจหลักของ fivb ได้มีการอวยยศทีมไทยเรียบร้อยแล้วครับ โดยเขียนเป็นแคปชั่นภาษาไทยเลยว่าทีมไทยทำได้พบกันที่ fivb Challenge ครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ กรกฎาคม งานนี้หนุ่มไทยได้ลงเพจหลักของ fivb ทั้งที คนไทยเข้าไปให้กำลังใจกดไลค์กันสนั่นเลยครับ ดูได้เลยแค่ แปด นาที ยอดไลค์ สองพันหนึ่งร้อย กว่าไลค์ไปเรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดสุดปังมากๆ หนุ่มไทยทีมชาติไทยของเราได้ลงเพจหลักของ fivb ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทัพนักตบหนุ่มไทยชายไทยของเราทุกคนครับ รวมทั้งทีมโค้ชสตาฟโค้ชโอกาสทองมาถึงแล้ว เชื่อว่าทุกคนทำเต็มที่เป็นอย่างแน่นอนครับ